สวัสดี ฉันชื่อ Pennywise the Dancing Clown วันนี้
มันจะยากนิดนึงนะคะ วันนี้คงจบเควส
ฉันจะมา
วัน
เชกลูกโป่งดีใจไหม ลูกโป่งดีใจ ที่จะได้ให้ความสนุกกับทุกคน
ก็เนี่ยเพราะเราจะไปเยอรมัน
ดูสีหน้าไม่น่าไว้ใจเลย
เราก็รู้ว่า
ไอ้บ้า ดึงดึงดึงอัพฟรึงฟรึงฟรึงตึงดึงดึง
แต่นั่น
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
พระ
กดแชร์ กด subscribe
ท่านเจ้าคุณท่านดูแลวัดนี้อยู่ด้วยอยู่แล้วไงเพราะได้รับ
ถ้าจบแบบนั้นก็ แล้วแหละ
อุ้ยลืมพูดคำว่า
มอบหมายจาก ท่านเจ้าวาดให้ดูแลวัดนี้
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ยังถ่ายไม่จบ
แต่ตอนไปบอกท่านท่านก็เหมือนกับลืมนะ
โอ้โหตอนนี้นะครับโอ้โห
เราเฮ้ยเราก็จะไป
ตืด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 ตอนนี้ครับ
ก็เข้าไปที่วัด ก็ไป
ยืด โอ้โห ยืด ยืดยืดมากๆนะครับ
เดี๋ยวไม่ไม่แล้วท่านยังไลน์ไปทางนู้น
มันยืดมากๆอ่ะ
บอกเนี่ย
ตืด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 
ท่านก็ให้แล้วเราก็ติดต่อ ต่อว่าเราจะไปอะไรคนอะไร ถึงวันไหน
อ่ะยุงยุงสองตัวสีดำกับสีขาวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตบไม่โดนเอ๊ะ
คือแต่ว่า ตอนนี้กลายว่า ก็ดีนะ เวลาพระทางนู้นมาเราก็ดูแลท่านนะไปไหนท่านกลับบ้านราชบุรีเราก็ไปไหว้ท่านท่านมากรุงเทพจะไปไหนไปอะไร
เอาผมตบไปด้วยเลย ตบ อ่ะ เจ็บ
ไปส่ง
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กลับเยอรมัน
กดแชร์ และกด subscribe ให้ฉันด้วยนะครับ
แต่แต่
นี่อยู่นะ
คิดว่าถ้าไปก็คงไม่นอน
ถ้าใครอยากได้แอปนี้ก็ไปพิมพ์ J E L L I F Y ได้เลยครับ
คือความเกรงใจ อาจจะว่าถ้าเกิดเราไปอาจจะนอนแค่คืนแรกตั้งตัว
Jellyfy Jellify นะครับ
แล้วค่อยเข้าโรงแรมเพราะโรงแรมที่นี่
ไปค้นหากันได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์
แน่
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ที่ได้ สามคน
โอ้ บ๊ายบาย
แล้วโรงแรมดีด้วย
บ๊ายบาย
ระดับสามดาวเราก็
ฮี
วัด